สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมคลิปนี้กันนะคะ วันนี้เราใช้อุปกรณ์ชุดนี้นะคะ ในการตัดเคสนี้นะคะ ก็จะมี อ่ากรรไกรนะคะ แล้วก็แท่งงัดนะคะ กรรไกรเป็นกรรไกรเวียดนามนะคะ ซึ่งราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนแท่งงัด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ใครสนใจทักไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอ คลิปนี้กันนะคะ เคสนี้มาสองเที่ยวแล้ว มาสุพรรณขึ้นรถตู้มา จากกรุงเทพ นี่เดี๋ยวเราถ่ายนานๆหน่อยให้ดูแบบช่วงเวลาที่เราทำด้วย ไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวนะพี่ยังไม่ทำเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ตัดเดี๋ยวพี่บอก เดี๋ยวพี่บอกลูก โอ้ขนม สต็อปไว้ก่อนอ่ะอ่ะต่อต่อ แล้วเราก็ใช้กรรไกร เวียดนามอันเนี้ยตัดตามแง่เอา เราก็เหมือนแบบเขาเรียกอะไร ถ้าเป็นไปได้อีกมือหนึ่งช่วยประคองแบบ กดหนังลง เล็บมันจะเงยขึ้น มันจะตัดง่ายนะ อันนี้ด้วยอ่ะ เนี่ย ดันดันเนื้อลง แง่มันจะออก เพราะฉะนั้นมัน ดันเข้าไป ตัดง่าย นี่ นี่นะ เวลาที่พี่จับอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบดันหนังเนื้อลง แล้วก็ แง่เล็บมันจะเห็นได้ง่าย เราก็สอดกรรไกรเข้าไปตัดได้เลย เนี่ยลูกค้าเป็นอันนี้ เดี๋ยวเราต้องมาเจาะหนองกัน เดี๋ยวเราตัดแต่งทรงอันนี้ให้หมดก่อน ไม่ต้องกลัว ยังยังเดี๋ยวพี่บอกว่า ตัดเดี๋ยวพี่พร้อม เดี๋ยวพี่บอก เราก็ทาวัสลีนลงไปบนเล็บ กรรไกรตัดหนังได้เลย ผิวค่อนข้างแห้ง อันนี้ท้องด้วยนะ ลูกค้าท้องด้วย เสียงดังนิดนึงนะคะ ลูกค้าไดผมด้วย ร้านพี่จะใช้แต่กรรไกรเวียดนามนะ ใช้ตัดหนังได้ ตัดเล็บได้ อันนี้พี่สาธิตให้ดู ตัดได้เลย อ่ะ ต่อไปอันนี้ อันนี้ทำคลิปแบบว่า ช่วงก่อนเวลาเราจะไปตัด ก่อนที่จะไปตัดไอ้ตัวนี้บ้าง เปลี่ยนเปลี่ยนกันบ้าง บางทีอาจจะดู
มันเลยเหมือนแบบเออ
เอามาถึงใส่เลย
อ่าใส่เลย
อ่าเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนบ้าง เพราะว่าบางทีอาจจะเบื่อบางที YouTube ไม่ดันให้คนเห็นบ้าง ถ้าไม่กดกระดิ่งไว้ก็รบกวนกดกระดิ่งไว้ถ้าอยากดูคลิปแบบ ต่อเนื่อง แต่ส่วนมากพี่จะลงวันละคลิป ไปลงช่วงประมาณที่พี่ว่างจริงๆอะไรเงี้ย บางทีปิดร้านสองทุ่มอาบน้ำกินข้าวก็สี่ทุ่ม ทำกับข้าวกินเองด้วย หลายอย่างเหนื่อย คือข้อดีของกรรไกรถ้าถ้ามีไว้เองอ่ะมันจะตัดได้เองหมด เลี่ยมๆอ่ะดูอันนี้
เป็นหนองเลยเหรอ
มันอ่ามันมันเป็นหนองอะไรเงี้ยเราต้องเจาะ พี่ตะไบให้ก่อนนะ อะไรคะลูก ตัดผมนะคะได้ค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอแป๊บเดียวนะ นักเรียนเนี่ยลูกค่ะโอเคแป๊บหนึ่งสระไหมคะ สระไหม ไม่สระนะแป๊บเดียวลูก เดี๋ยวเรามาเจาะหนองกันก่อน บางทีที่พี่ลงใน YouTube หรือลงหน้า เฟชบุ๊ก อะ ที่ลงหน้า เฟชบุ๊ก ก็บางทีอยากให้คนแชร์เยอะๆนะเพราะคนเขาเป็นอะจะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาล มันมันก็เหมือนการทำบุญอย่างหนึ่งนะแชร์ให้คนรู้ว่าเออมันมีสถานที่ตัดเล็บโดยไม่ต้องถอดเล็บ เพราะฉะนั้นที่พี่ให้ช่วยแชร์ก็เหมือนการทำบุญอย่างหนึ่งเพื่อส่งเสริมให้คนแบบไม่ต้องไปถอดเล็บอ่ะมันมีร้านที่รักษาได้แบบนี้ นะคะอย่างสรุปอย่างเมื่อกี้ที่พี่ตัดไปก่อนหน้าเนี้ยมาจากโคราชเอ้ยจากนครสวรรค์อันนั้นปีหนึ่งมาตัดหนหนึ่ง เพราะว่าเขาเป็นปีละหน อย่างเมื่อวานก็เคสเมื่อวานมาจากกรุงเทพก็ คือเริ่มหายแล้วอะเล็บขบมันเริ่มตื้นแต่อันนี้ลูกค้าที่เป็นเป็นจากสาเหตุเดินชนประตูนะ <laughs> ไม่ได้สาเหตุอะไรเลยเดินชนประตูแล้วก็เป็น อ่ามาเดี๋ยวเรามาฆ่าเชื้อกันก่อน ไม่ต้องเกรงถ้าเจ็บบอกพี่นะเจ็บบอกพี่ อันนี้ดูวิธีการทำเลยรวบๆ ปุ๊บเดี๋ยวพี่ฆ่าเชื้อให้ก่อนนะอ่านี่ฆ่าเชื้อการใช้แอลกอฮอล์เพราะว่าบางครั้งพี่ไม่ได้ถ่ายหมดทุกขั้นตอน ลูกค้าเยอะก็ไม่ได้ถ่ายหมดทุกขั้นตอนหรอกขี้เกียจ เตรียม standby กรรไกรและแท่งงัดใหม่ ก็คือเช็ดใหม่ก่อน ที่เราจะเริ่มงาน อ่ะอย่างเคสนี้ สังเกตดูแล้วมันเป็นหมองเนี่ยเราต้องเจาะหนองออกก่อนเลยแหละ
ไหลเป็นมายองเนสเนี่ย
เจ็บนิดนึง เดี๋ยวพี่บีบออกให้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าช่วงนี้เป็นยังไง
ปิดมิดเลย
ปิดมิดหมดเลยอ่ะ อ่ะ อันนี้เอาหนองออกหมดแล้วนะ ต่อไปมา ทำการตัดกัน เอาเยอะๆเลย ดึงไปเยอะๆ
เอาอะไร
ดึงเยอะๆ
เช็ดอะไร นู่นอะ น้ำสีชมพู
อันเลยเอาเปลี่ยนกัน เปลี่ยนไป เปลี่ยนคนถือกล้อง
อืมงัดยังอ่ะ
ยังยัง
ตื่นเต้นไหมมาถือกล้อง
<laughs> คนถือกล้องคนใหม่อันนี้ ผู้ช่วยใหม่
เออ
น้ำหนองหมดแล้วล่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มตัดกัน หายใจเข้าลึกๆ บอกลูกค้าและบอกช่าง บอกตัวเอง หาไม่เจอเลย เดี๋ยว โอเค อ่ะ ได้แล้ว ทีนี้เจอแล้ว ตัดแล้วนะ
อ่า
โอ้ย มันเละหมดเลยอ่ะ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนถูก สอง ทนนิดนึงนะคะ โอเค ได้แล้ว
โอ้ยเจ็บ เจ็บเลย
โอเควะพี่
ได้นะ ได้นะ
โอเค
เราซ้อม เราซ้อมคลอดลูก วันนี้เราซ้อมคลอดลูก
ค่ะ
หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก บอกใคร บอกตัวกูเอง
โอ้โห
เลือดไหลมากเลย คุณแม่ใจเย็นนะคะ
ค่ะ
โอเค พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เบง นับ
เออ
คุณแม่ใจเย็นนะคะ เจอหน้าน้องแล้วค่ะ โอ้โห หน้าน้องทำไมไม่ขึ้นล่ะลูก เบ่งหน่อยลูก โอ้ย ขึ้นแล้วค่ะคุณแม่ โอ้โห โอ้ย น้องหนักประมาณหนึ่งกรัมนะคะ โอ้ย ใจจะขาด โอ้ย
ค่ะพี่
อย่าปล่อยให้เป็นอีกนะ
ค่ะ
โอ้ย
คือมันเหมือนเตะแล้ว มันเข้าเนื้อใช่ไหม
ทิ่มปักลงเนื้อเลยแบบเนี้ย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาน้ำฉีดก่อนน้ำเกลือฉีดโอ้ยเออ คุณแม่ นี่ซ้อมคลอดนะ ซ้อมคลอด น้ำหนักเด็กแรกเกิดนะคะคุณแม่หนึ่งกรัมค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวทำการเย็บ เย็บ
แผล
นี่
โอ้
ใหญ่มากคุณแม่เอ้ย
จ้า
อ้าวลืมฉีดยาชาคุณแม่คุณแม่คลอดสดนะคะไม่มียาชาแล้วสลบไม่ต้อง
ใช่ค่ะ
<laughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยวบีบน้ำหนองออกให้นะ
มันขึ้นเล็กกว่า
หายแล้วคุณแม่ห้ามโดนน้ำประมาณเจ็ดวันเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เนื้อตรงนี้เดี๋ยวมันก็หลุดหลุดออกไปนะเพราะไม่ไม่ต้องกลัว กินยาไม่ได้อยู่แล้วพาราคงได้อยู่มั้ง
ได้ค่ะ
ยากินพายาพาราเอา ถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่ปวดก็ไม่ต้องไปกิน ล้างได้น้ำเกลือนะล้างน้ำเกลือได้แต่เรื่องโดนน้ำนี่ห้ามเลย
ค่ะ
ใครก็แล้วแต่สังเกตดูถ้าทุกลูกค้าที่เป็นเพราะว่ามีคนไลน์มาถามพี่เยอะมากลักษณะแผลเป็นแบบนี้ก็คือต้องให้แผลหายก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยทำการตัดถ้าตัดเองไม่ได้อะไรประมาณนี้ต้องให้แผลหายก่อนโดยการห้ามโดนน้ำประมาณเจ็ดหรือสามวัน อ่าพอแผลเริ่มยุบก็ตัดเองได้เลยนะ จะเป็นลมเหมือนกันเนี่ย อันนี้ใช้แบตเตอรี่ เท้าเริ่มเริ่มเริ่มเป่งแล้วนะเนี่ยเริ่มเริ่มเขาเรียกอะไรเริ่มบวม
บวมแล้วก็ปวดปวดมากปวดมากขึ้นค่ะแต่แต่ก่อนที่แบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เนาะ อืม มีกี่คนแล้วเนี่ย
คนแรกค่ะ
คนแรกเออ
ค่ะ
ดีแล้วนี่ซ้อมเนี่ยซ้อม
สองค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่พันแผลไปให้โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่พันแผลให้